มส.ให้ทุกวัดสวดพระพุทธมนต์เป็นขวัญและกำลังใจ เหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางค่ะ ประกาศจากสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม เรื่องให้คณะสงฆ์ทุกวัดจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ อุทิศ และเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปาง ตามที่เกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยแห่งราชนาวีไทยอับปางไปเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต และยังคงสูญหายจากเหตุการณ์ดังกล่าว ก่อให้เกิดความวิตกเสียขวัญ ทราบความแล้วนั้น สมเด็จพระอริยวงศาคณาญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ทรงมีบัญชาโปรดเกล้าให้สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม แจ้งทุกจังหวัดในทั่วราชอาณาจักร และให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ร่วมกันจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์อุทิศให้แก่ผู้เสียชีวิต เรือหลวงสุโขทัย และเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ อำนวยสวัสดิ์มงคลแด่ราชนาวีไทยและราชอาณาจักรไทย เป็นกรณีพิเศษ ณ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันและเวลาตามที่พิจารณาและกำหนดค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ดอท เน็ต ด้วยนะคะ